สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Welcome to MadamLin lifestyle นะคะ Channel วันนี้นี่พัสดุนะคะ มาจากแม่ค้าออนไลน์ช่องในเพจโกโก้ LD นะคะแม่โยโกโก้เลดี้เมืองตากนะคะ ช่องแม่โยโกโก้เลดี้เมืองตากมาดามหลินก็ไปเป็น FC นะคะ ติดตามเพจนะคะ ช่องนี้นะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายโปรตีนนะคะ วันนี้ก็ได้พัสดุมาแล้วนะคะ พัสดุนี้นะคะ แม่โยใจดีนะคะ ก็ให้เป็นของฝากเนาะให้มาลองทานดูนะคะ ก็มาแกะกล่องกันเลยนะคะ แกะกล่องกันเลยนะคะ แม่โยเนี่ยเขาอยู่จังหวัดตากนะ แต่ว่าเขาจะไลฟ์สดทุกวันนะคะ ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ สินค้าที่เขาจำหน่ายเนี่ยจะเป็นสินค้าแบรนด์เลดี้นะคะ ก็มีโปรตีนLD มีโกโก้นะคะ แล้วก็มีพวกดีท็อกซ์นะคะ วิตามินซีต่างๆเนาะ เอาละค่ะ แต่ว่าการส่งพัสดุของทางบริษัทนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยประทับใจนะคะ เพราะว่ามาดามหลินเนี่ยได้รหัสเลขที่พัสดุจากแม่โยนะคะ ผ่านทางMessenger ที่ติดต่อกันเนาะ ก็พยายามติดตามว่าพัสดุมาถึงหรือยังนะคะ ปรากฏว่ามันมีการบันทึกข้อมูลในระบบหลังบ้านของบริษัทขนส่งเจ้านี้เนาะว่ามาดามหลินได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งที่มาดามหลินยังไม่ได้รับการโทรติดต่อมาเลยนะคะ ว่ามีการส่งพัสดุมาถึง ก็เลยรีบส่งข้อความไปแจ้งแม่โยนะคะ แล้วก็ไปติดต่อนะคะ นิติอาคารชุดที่มาดามหลินอยู่คอนโดเนาะว่า เอ๊ะได้รับสินค้าไว้ให้ไหม เขาบอกไม่มีนโยบายรับเพราะว่าโควิดนะคะ คนที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์จะต้องรอรับกับผู้ที่มาส่งของเองเนาะ ก็เลยตกใจนะคะ ก็เลยรีบแจ้งไปเนาะ ทีนี้ขณะที่เดินกลับมาที่อาคารชุดนะคะ ก็เห็นลังเห็นกล่องเนี่ยแหละค่ะ วางอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเนาะเอาละค่ะ ก็เลยรีบสังเกตเนาะ ลองไปอ่านดูนะว่าพัสดุมีของใครบ้างนะคะ ปรากฏว่ามีชื่อปัทมาวดีค่ะ มาดามหลินชื่อปัทมาวดี อ้าว ก็เลยรีบอัดวิดีโอนะคะ แจ้งไปที่บริษัทที่ขนส่งดังกล่าว คอมแบบเขาเรียกว่าร้องเรียนเนาะว่าพนักงานของคุณน่ะมั่วนิ่มนะคะ มีการไม่ซื่อสัตย์เนาะ โกหกทางบริษัทว่าได้ส่งของให้กับผู้รับเรียบร้อยแล้ว แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ส่งนะคะ เขามาวางไว้หน้าตึกค่ะ แล้วคิดดูนะคะ ตึกนี้ไม่รู้ใครต่อใครอยู่เนาะ ถ้าเกิดมีคนที่เขาแบบ อยากจะได้ของคนอื่นน่ะมาเดินหยิบกล่องพัสดุนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันนะคะ เอาละค่ะ ดามหลินก็พอจะเดาออกนะว่ามันเป็นสินค้าที่แม่โยขายนั่นแหละค่ะแม่โยเขาส่งใจดีนะคะเขาถูกใจที่มาดามหลินไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดเธอนะคะและนี่คือ อันนี้จะเป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงตา LD โกโก้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ส่ง เป็นกาแฟปรุงสำเร็จนะคะชนิดผงตา LD โกโก้ได้กาแฟมา1กล่องนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวสินค้าก็คือโกโก้ LD ตัวนี้นะคะ กาแฟนะคะ วิธีการ เขามีใบปลิวนะคะเป็นแผ่นนะคะ โอ้โหดีมากๆเลยท่านผู้ชม ในนี้นะคะตรงนี้จะมีบอกคำแนะนำวิธีทานนะคะแล้วก็ให้ LINE ID ของแม่โยมาด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเราอ่านแล้วเรายังมีข้อสงสัยนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นโกโก้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือกาแฟโกโก้เนาะ ให้ชงครั้งละ 1-2 ซองนะคะดื่มก่อนอาหารเช้า 15 นาที มันจะช่วยคุมหิวก็คือทำให้เรารู้สึกอิ่มนะคะนานถึง 8 ชั่วโมงหรือเราจะชงดื่มระหว่างวันก็ได้นะคะ ชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็เป็นสินค้าตัวอื่นซึ่งมาดามหลินไม่ได้สั่งซื้อเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองทานตัวนี้ดูกันนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนี่ มีคำแนะนำสูตรลดน้ำหนักเร่งด่วนด้วยนะคะว่ามื้อเช้าทานโปรตีนกับโกโก้นะคะแล้วมื้อเช้ามีเมนูอาหารอะไรบ้างที่เราควรทานนะถ้าเกิดเราอยากจะลดน้ำหนักนะคะ มื้อเที่ยงก็ทานโปรตีนนะคะ แล้วก็ มื้อเย็นทานโปรตีนบวกโกโก้นะคะนี่คือสูตรในการที่จะลดน้ำหนักโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เลดี้นะคะทานควบคู่กันไปเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาดามหลินเนี่ยมีเพียงกาแฟนะคะ Instant Coffee Mix LD นะคะโกโก้ Coffee Brand เป็นกาแฟผสมโกโก้ มีกาแฟนะคะแล้วก็มี ส่วนผสมด้านหลังนะคะก็จะบอกว่ามีครีมเทียม 77% นะคะน้ำหนัก 13.107 กาแฟสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดกระบองเพชรผงโกโก้และมีตัวนี้แหละค่ะเร่งการเผาผลาญ L-Carnitine นะคะมีซูคราโลสสารให้ความหวานเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะปริมาณใน1ซองเนี่ยจะน้ำหนัก 17 กรัมก็ส่วนผสมที่เอ่ยมาเนาะ วิธีทานก็ชงดื่มครั้งละ1ซองใส่น้ำปริมาณ 80 มิลลิลิตรนะคะ มีคำเตือนว่าเด็กและสตรีมีครรภ์คือคนท้องห้ามทานนะคะ และที่สำคัญคนที่เป็นนิ่วนะคะ คนเป็นนิ่วห้ามทานนะคะตัวนี้ โอเคนะคะ สินค้าหมดอายุปี 67 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15 ปริมาณทั้งหมดในนี้มี 10 ซองนะคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบ การแกะกล่องพัสดุนะคะ สินค้านะคะ ของฝากจากเพจ แม่โยโกโก้เลดี้เมืองตากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวนะคะ รสชาติของกาแฟผสมโกโก้นะคะ ยี่ห้อโกโก้ LD ตัวนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.